วันนี้ บอล
ตู่ซ่าพาแซ่บ พบกับเมนู มาม่าเกาหลีฮอทดอกหนังไก่กรอบไก่สไปซี่
ง่าย อ่า แคบหมู
แคบหมู ลุยเลย
นี่นะวันนี้นะ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน
นี่ โอ้เส้นอันนี้นั้นหน่อยนะ
เส้นมันจะเป็นก้อน
นี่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 ให้ดูให้ดู
ๆยี่ห้อไหน
นี่เราใช้ตัวนี้นะฮะนิชชิน
อ่า ไหน
เห็นไหมเห็นไหมนะ นิชชินนิชชินนี่นี่นิชชินนิชชิน
ยี่ห้อนี้อร่อยอยู่นะลองไปหาซื้อกันดูห่อละสิบบาทเองเพื่อน
อ่า เผ็ดเผ็ดดี นี่อ่ะลองเลย มีที่ลองด้วยนะจ๊ะนี่ ที่ลองที่ลอง
เป็นไง
ตัวนี้เผ็ดกว่า สีดำอ่ะ
เข้มข้นนะ
อืมเผ็ดกว่าสีดำอ่ะ สีดำให้กินกันบ่อยๆนี่เผ็ด
อืม แซ่บ
เผ็ดว่ะ
จัดไปห้าห่อจุกๆเออจะเผ็ดว่ะ
อืม เผ็ดนะเผ็ดกว่าห่อดำอีก
อ
เอามารอบนี้เผ็ดกืว่า
มอ่ะชนชนชน
ชน ไก่ทอดไก่ทอด เป็นไงเป็นไงไก่ทอด อืม
ไก่ทอดสไปซี่ให้มันโฟกัสกัน เห็นไหม
อร่อยนะ
อืมสีสัน กรอบไหม
อืมทอดเรื่อยๆจะเป็นแบบนี้เหรอ
อันนี้เชฟบอลเขาทอดเองนะ
อืม
อืมอืม
นะ
กรอบดี
กรอบ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ต้องทอดใจเย็นบอกแล้ว
อืม อืม
อืม อืม
กระเทียม
บอกเลย
ขอพักหน่อย
เดี๋ยวค่อยข้ามกันให้ดูกัน นะ
หอมแดง
ผักมา อันนี้เสริมจาก ทอดเอง นะอร่อย
มาแซ่บๆด้วยกันนะ
อืม นะเลี่ยงตับ
หืมสีสัน เขียวส้มเลยทีเดียว
ตอนนี้ปากจะเริ่มแดงแล้ว นี่ครับ เผ็ดนะ ไข่ดาวไข่ดาวไม่ได้กินเลยนะเดี๋ยวกินยาก นี่ไข่ดาวไข่ดาว
อืม
ไข่ดาว
อือหือ
เส้นเนาะ
อื้อหือ ให้เพื่อนๆดูด้วย อือหือ
เผ็ดของห่อดำมารอบนี้ นี่นะ ใส่ไปอย่างนี้เลยเนี่ย
อื้อหือ
คำนะ คำนี้ขอหมดเลยนะ
เอา ใกล้ๆอือหือ
ดอกอัน
อืม
เนี่ยอร่อยนะสิ กระเทียมตัดเข้าไปอีก แต่ไก่กรอบเดียวรอบเนี้ย นี่นี่นี่
อื้อหือสีสวยอ่ะ
ไง
โรยผงสไปซี่
อืมเหมือนเพื่อนไงไม่มีเลือดเลยฮะ
อืม ทอดเป็นดีกว่า หิวน้ำไหม
ดูด้วย หิว
ขอน้ำหน่อย
มา
มันต้องมีเครื่องเครื่องดื่มชูกำลัง นะเขาถืออ่ะ
อ่าชั่ว นี่จ้ะ
เออเพื่อนเห็นอ่ะ อื
อืม
อ
เนี่ย
หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวมาชวนกัน เอ้ย ห้ามเลยนะอึบไว้
กินต่อกินต่อเราอะ
สดชื่นสดชื่น
อืม
อือหือ
ไง
โอ้ยกระดูก
ชื่น ไก่น่องนะ
นะปิดท้ายด้วยไก่น่องนี้นะ
อร่อยป่ะ อืม
อืม อืม
นี่ฮะ ดูใกล้ๆฮะ ทอดเองฮะเหลืองสวยฮะ อือหือ
อื ม
ทำ
กรอก เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้
เต็มถัง
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ
ใช่ฮะ ครับ อยากให้เรากินต่อหรืออยากกินอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับ
ได้เลยเดี๋ยวเราจัดให้เนาะ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะรักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปแล้ว
ของแท้ต้องมีเลย